ถ้าเราพูดถึงเรื่องราวของพระพุทธเจ้า หลายคนก็คงจะนึกว่าทุกอย่างจบลงแล้วอย่างสมบูรณ์แบบ ตอนที่พระองค์ตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ใช่ไหมคะ แต่เชื่อไหมว่าถ้าเราเข้าไปดูในพระไตรปิฎกจริงๆแล้ว นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง และเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ครั้งใหม่ ที่ลึกซึ้งและท้าทายยิ่งกว่าเดิม คำถามสำคัญก็คือ การตรัสรู้นั้นเป็นชัยชนะสูงสุด จบแล้วจริงๆหรือ และหลังจากที่พระองค์ได้รับชัยชนะแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เรื่องราวที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือการทดสอบครั้งสำคัญ 5 ครั้ง ที่เกิดขึ้นหลังจากที่พระพุทธเจ้าท่านบรรลุเป้าหมายสูงสุดไปแล้ว ซึ่งนี่แหละค่ะ ก็คือบทพิสูจน์ที่แท้จริงว่าสภาวะจิตที่หลุดพ้นแล้วเป็นอย่างไร แต่ก่อนที่เราจะมาเริ่ม เราต้องรู้จักคู่ต่อสู้สำคัญกันก่อน นั่นก็คือมาร ซึ่งมารในที่นี้ไม่ใช่ปีศาจหรืออสุรกายที่มีตัวตนอยู่จริงจากภายนอกนะคะ แต่ให้ลองนึกภาพว่ามารก็คือภาพสะท้อนของสงครามที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ เป็นเหมือนตัวแทนของความสงสัย ความกลัว หรือสิ่งล่อลวงทั้งหลาย ที่คอยดึงเราให้กลับไปหาความทุกข์นั่นเอง ค่ะ ฉากแรกนั้นเกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่พระองค์ตรัสรู้ ขณะที่พระพุทธองค์กำลังพิจารณาอิสรภาพที่เพิ่งค้นพบใหม่ๆ ในความสงบนั่นเอง ผู้ท้าชิงคนแรกก็ได้ปรากฏตัวขึ้น สมรภูมิแรกเริ่มต้นขึ้น แต่ไม่ได้เริ่มต้นจากการต่อสู้ด้วยกำลัง แต่หากเป็นการโจมตีทางจิตวิทยาล้วนๆ เพื่อบ่อนทำลายความเชื่อมั่นของพระพุทธเจ้าในเส้นทางที่พระองค์เพิ่งค้นพบ ลองฟังคำพูดจากมารจากตุโปกสูตรนะคะ ว่าคมคายมากทีเดียว มารได้กล่าวหาพระพุทธเจ้าว่า การที่ท่านเลิกทรมานตน เลิกบำเพ็ญทุกขกิริยา นั่นก็แปลว่าท่านได้ทิ้งหนทางแห่งความบริสุทธิ์ไปแล้วใช่หรือไม่ นี่ก็คือการตั้งคำถามตรงถึงแก่น ถึงสิ่งที่พระองค์เพิ่งทรงบรรลุมาเลยค่ะ แล้วมาดูการตอบกลับของพระพุทธเจ้า พระองค์ไม่ได้เถียงเลย แต่ทรงยืนยันอย่างหนักแน่นว่า ความบริสุทธิ์ที่แท้จริงไม่ได้มาจากการทรมานกาย แต่เกิดจากศีล สมาธิ และปัญญา นี่เป็นการแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ความเชื่อมั่นของพระองค์นั้นมั่นคงอย่างที่สุด เพราะตั้งอยู่บนความเข้าใจ ไม่ใช่แค่การ อดทนทางกายภาพเท่านั้น เมื่อแผนแรกคือการสร้างความสงสัยไม่สำเร็จ มันจึงเปลี่ยนแผนทันที คราวนี้มาไม้แข็งค่ะ จากการท้าทายด้วยเหตุผล เปลี่ยนมาเป็นการท้าทายด้วยอารมณ์ดิบที่สุดของมนุษย์ ก็คือความกลัว นี่คือสมรภูมิที่2และ3 ซึ่งบันทึกไว้ในนาคสูตรและศุภสูตร มารพยายามทุกวิถีทาง เพื่อปลุกความกลัวขึ้นมาในใจของพระพุทธเจ้า ไม่ว่าจะเป็นการแปลงกายเป็นช้างยักษ์มหึมา หรือปรากฏตัวในรูปลักษณ์ที่น่าเกลียดน่ากลัวท่ามกลางความมืดมิด เป้าหมายก็เพียงอย่างเดียวก็คือสร้างปฏิกิริยาทางอารมณ์ที่รุนแรง และพระองค์ตอบอย่างไร พระพุทธเจ้าทรงตอบกลับด้วยความสงบนิ่ง ชี้ให้เห็นว่าพลังของมารไม่ได้มีผลใดๆ ต่อจิตใจที่ถูกฝึกมาอย่างดี และควบคุมได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นภาพลวงตาภายนอกจะน่ากลัวเพียงใด ก็ไม่สามารถสั่นคลอนจิตที่มั่นคงจากภายในได้ มาถึงความท้าทายรูปแบบสุดท้าย นับเป็นสมรภูมิที่4และ5 ซึ่งเน้นไปที่ความรู้สึกของการถูกกักขัง เป็นการพยายามสร้างภาพ สร้างความรู้สึกว่าจริงๆแล้วคุณยังไม่หลุดพ้น ยังติดอยู่ตรงนี้ เห็นภาพชัดมากจากปาตุภวสูตร นี่คือการปะทะกันของมุมมองสองขั้ว ฝั่งมารยืนยันว่า ท่านยังถูกบ่วงของเรา ทั้งบ่วงโลกนี้และโลกทิพย์ก็ยังหนีไม่พ้น แต่พระพุทธเจ้าก็ประกาศชัดเจนว่า เราหลุดพ้นจากบ่วงทั้งปวงแล้วโดยสิ้นเชิง นี่คือการต่อสู้ระหว่างความรู้สึกว่าถูกจองจำ กับความจริงของการหลุดพ้นอย่างแท้จริง ค่ะ พอเราได้เห็นการต่อสู้ทั้ง5รูปแบบแล้ว คำถามก็คือ พระพุทธเจ้าชนะได้อย่างไรในทุกครั้ง จริงๆแล้วมันก็มีรูปแบบชัดเจน เหมือนกับเป็นสูตรสำเร็จที่เกิดขึ้นซ้ำๆ ก็คือ มารได้ปรากฏตัว แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงตระหนักรู้ทันทีว่านี่คือมาร จากนั้นพระองค์ก็ตอบโต้ด้วยปัญญา สุดท้ายแล้วมารก็ได้หายไปเอง เห็นไหมคะว่ากุญแจสำคัญของชัยชนะอยู่ที่การตระหนักรู้ การมองเห็นความท้าทายตามความเป็นจริงนั่นเอง พลังของอุปสรรคภายในไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความสงสัย หรือความรู้สึกติดขัด มันจะมีอำนาจเหนือเราก็ต่อเมื่อเราไม่รู้ตัวและหลงไปกับมัน แต่ทันทีที่เรามองเห็นชัดๆว่านี่คือความกลัวที่กำลังเกิดขึ้น หรือนี่เป็นเพียงความสงสัย พลังของมันก็จะลดลงทันที สุดท้ายนี้ก็มีคำถามที่น่าสนใจ อยากจะชวนคุณลองถามตัวเองดูว่า ถ้ามารคือภาพแทนของอุปสรรคภายในใจ แล้วมารในใจของเราปรากฏตัวในรูปแบบไหน เป็นความสงสัยในความสามารถของตัวเอง เป็นความกลัวอนาคตที่ไม่แน่นอน หรือว่าเป็นความรู้สึกว่าชีวิตติดแหงก ไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ บางทีการเริ่มต้นแค่การมองเห็นให้ชัด มันก็อาจจะเป็นก้าวแรกของชัยชนะของเราเองก็เป็นได้